เกือบไม่ทันนะครับ เรียกว่าพวกเรานี่มากับฝนจริงๆครับ พอเข้ามาถึงร้านคนค่อนข้างเยอะครับ รอคิวอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า พอได้โต๊ะน้องพนักงานถามว่าจะบวกไหมพี่ เรามายังหิวของขึ้นกันเลยทีเดียวครับ อ๋อ น้องเขาหมายถึงเพิ่มอีก 54 บาท ก็จะมีเมนูอาหารเพิ่มขึ้นมาเช่น หอยนางรม มันปู เนื้อวากิว รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือและชาบูเนื้อวากิวด้วยครับ แต่พวกเราเลือกกันในราคา 599 หรือรวมแวตแล้วก็อยู่ที่ราคา 641 บาทครับ ในชุดนี้จะมีโฮตาเตะมาด้วยนะครับ และแน่นอนก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีด้วยครับ เรียกว่าคุ้มสุดๆจริงๆครับ เรียกว่านั่งกินกันแบบเพลินมากเลยครับ เพราะให้เวลาถึง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ พวกเรามากัน 4 คนนะครับ ก็เลยสั่งชุดใหญ่แบบนี้มา 2 ชุดครับ ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างนี่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีความคาวใดๆเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะโฮตาเตะนี่หวานฉ่ำมากเลยครับ ไม่นานเมนูต่างๆ ก็เริ่มเสิร์ฟต่อเนื่องกันเข้ามาเลยนะครับ ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเมนูนี้ปลาขาวย่าง แล้วก็บีบราดด้วยมะนาวนะครับ ต่อกันมาด้วยแคลิฟอร์เนียโรล แล้วต่อด้วยพุงปลาแซลมอนและปลาหมึกครับ ราคานี้ก็ได้โฮตาเตะแล้วนะครับ ต่อกันมาด้วยซูชิหน้าปลาไหลย่างที่หอมหวานมากครับ เกาเหลาเนื้อนะครับ ต่อกันมาด้วยปลาทูน่า burn ไฟนะครับ สลัดผักครับ และนี่ก็แซลมอนดองซีอิ๊วครับ ทาโกยากิ ตัดเลี่ยนกันด้วยกระเทียมย่างและต่อกันด้วยยากิโซบะครับ แล้วก็ตามกันมาด้วยแซลมอนเทริยากิ ตามมาติดๆด้วยเนื้อสไลด์ย่าง แล้วโรยหน้ามาด้วยไข่ปลาโทบิโกะครับ และนี่คือหมูทอดทงคัตสึครับ เรียกว่าหลายเมนูนี้เราสั่งเบิ้ลกันจนจำไม่ได้แล้วครับว่ากี่รอบ และนี่คือปลาแซลมอนซึ่งเรามาทานร่วมกับกิมจิครับ ต่อกันมาด้วยโซบะเย็นนะครับ
โอเค
ส่วนนี้คือเต้าหู้ญี่ปุ่นแล้วโรยหน้ามาด้วยปลาโอแห้งครับพอเริ่มอิ่มความหนาวก็เริ่มมาเยือนครับ เติมชาร้อนกันสักหน่อย แล้วก็ต่อกันด้วยไอศครีมเย็นๆครับ ที่นี่เขาใช้เป็นของเอเต้นะครับ ซึ่งก็มีให้เลือกอยู่ราวๆสัก 3-4 รสชาติได้ครับ
มันช่างอร่อยจริงๆนะเนี่ย
ก็เรียกว่าเบิ้ลกันไปคนละหลายถ้วยเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สรุปแล้วพวกเราแทบจะกลิ้งกลับกันเลยนะครับเนี่ยสำหรับร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นในราคา 500-600 บาทเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ร้านนี้มาเลยครับ คุ้มค่าจริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ